ท่านสังเกตไหมว่าตำราแต่ละที่เนี่ยนะครับโดยเฉพาะในตำราอาจารย์อุรคินไม่มีคาถาเสกเขียนแต่ว่าคาถาเสกเนี่ยนะเสกในตัวนะครับเป็นของวิเศษนักนะแต่มันจะมี option นิดนึง option ก็คือว่าพอเราม้วนตะกรุดนี้แล้วเนี่ยเราจะต้องมีสายในการคาดตะกรุดสายในการคาดตะกรุดที่ว่าเนี่ยนะครับจะต้องใช้ไม้สมุนไพรนะครับ3ชนิดหรือไม้ล้มลุกเนี่ยนะครับ3ชนิดเนี่ยนะเอามาทำการขัดนะเอามาถูขัดกับสายอ่ะเอามาถูขัดกับสาย สมมุติเรามีสายเรามีอะไรเนี่ยเราถูขัด3ชนิดนี้ได้แก่อะไรบ้าง1นะครับหญ้าขัดมอนนะหญ้าขัดมอน แล้วก็สันพระมอนสันพระมอนเนี่ยบางทีเขาเรียกว่าต้นไก่ดำหรือต้นขาไก่ดำ22 ปล้องนะ3ก็คือคนทีสอไอ้คนทีสอเนี่ยมันก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเหมือนกันซึ่ง3อย่างเนี่ยโดยรวมเนี่ยมันเดาได้2แบบนะ3อย่างเนี่ยมันเป็นสมุนไพรที่ทำให้เรื่องของการกล้ามเนื้อเนี่ยนะเวลาที่มันเกิดการปวดตึงนะครับหรืออะไรพวกนี้มันทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยไม่บวมไม่ฟกช้ำนะมันแก้อาการฟกช้ำนะมันก็ออกไปในแนวเรื่องของชาตรีนะอันนี้ผมเดาเอานะครับเวลามันคาดมันเคียนเนี่ยก็หวังว่าให้คุณของสมุนไพรเนี่ยมันซึมเข้าไปในตัวของคนใช้นะประเด็นแรกประเด็นที่2เนี่ยอ้าวมันทำให้ตีไม่แตกหรืออะไรพวกนี้มันก็น่าจะทำให้วัสดุที่เป็นเชือกเนี่ยเอามาทำการเคียนเนี่ยมันคงทนอยู่นานไม่ขาดง่ายนะอันนี้ก็คือมันเป็นเรื่องของการรักษาวัสดุอันนี้ก็น่าสนใจนะครับแต่จะเป็นอย่างไรเนี่ยก็แล้วแต่สุดแต่คณาจารย์เนี่ยท่านจะรจนาขึ้นมาท่านคงเห็นประโยชน์นะของสมุนไพรทั้ง3แบบนี้นะ